ครับพี่น้องครับตอนนี้คือบรรยากาศการทำงานของเราครับ เบิ่งครับ ฝ่าฝนบ่เป็นใจเลยมื้อนี้ จะเศร้าเลย มาฮอดสวนฝนก็ตกเลยครับ บรรยากาศการทำงานของเรา สู้หรือจะถอยป๋า ป๋าสู้หรือถอย ถอยดีกว่าเนาะ ใส่มาเต็มยศเลยบัดนี้ เอ น้องน้องสองห้องต้องเขาประกวด ไม่ได้ใส่ ฮะไปแจ้งตัวโดนแถว ฝนเศร้าเลยเหรอวะเนี่ยเอาใส่ว่าหยังเหรอ <laughs> เอาเดี๋ยวจะมาหวานได้บัดเนี่ย เมื่อยังเนี่ยฝนเศร้าเลยได้เนี่ย เออ ตอนฝนตกมาใส่มาเอาฝนเศร้าระบาดใส่มาระบาดเนี่ย เอาสู้ต่อไป